พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้และช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะคะทำให้ถนนสายศรีสะเกษกันทรรักษ์ช่วงกิโลเมตรที่ 13 ตำบลโพนค้อ อำเภอเมืองศรีสะเกษมีต้นไม้หักโค่นปิดกั้นเส้นทางจราจรค่ะทำให้รถหลายคันต้องเลี่ยงเส้นทางไปใช้ทางรองตามชุมชนนะคะ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงศรีสะเกษเร่งนำเลื่อยยนต์ตัดกิ่งไม้ที่หักโค่นขวางถนนเพื่อเปิดเส้นทางจราจรค่ะเพราะว่าเป็นถนนสายหลักหมายเลข 221 เชื่อมเส้นทางหลายอำเภอก่อนที่จะเข้าถึงตัวเมืองศรีสะเกษนะคะ ขณะที่นายบุญประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษรายงานความเสียหายจากพายุโดยมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายมากกว่า 330 หลังคาเรือนในพื้นที่ 6 อำเภอ ส่วนทุเรียนของชาวสวนในอำเภอกันทรรักษ์อีก 27 แปลงค่ะโดยขณะนี้พบว่าหน่วยงานท้องถิ่นเร่งไปสำรวจความเสียหายอย่างละเอียดและรายงานความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไปค่ะ